บ้านไหนนะคะที่ลูกมีปัญหาเรื่องของการทานข้าวยากนะคะร้องไห้กระจองงอแงหัวเหม็นคาวค่ะแล้วก็มีเหงื่อออกเยอะเด็กบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องพุงโลพุงป่องอาจจะบ่งบอกว่าลูกกำลังเป็นซางก็ได้ค่ะหากบ้านไหนที่ลูกมีปัญหาเหล่านี้นะคะก็ไม่ควรจะปล่อยไว้นานค่ะเพราะว่านี่กำลังบ่งบอกว่าลูกเนี่ยได้รับสารอาหารไม่เพียงพอหรือว่าขาดสารอาหารอะไรบางอย่างไปนะคะรวมถึงธาตุภายในของลูกเนี่ยไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะสมุนไพรนิวเจนสำหรับเด็กนะคะตัวนี้เป็นสมุนไพรทานง่ายแล้วก็รวมสมุนไพรหลายตัวที่ช่วยปรับสมดุลธาตุภายในของน้องทำให้น้องเนี่ยทานข้าวได้ง่ายขึ้นระบบขับถ่ายก็ขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็ภูมิภายในก็ดียิ่งขึ้นค่ะนิวเจนคุณสัมฤทธิ์นะคะมีส่วนประกอบของกระเจี๊ยบแดงใบบัวบกเสาวรสรากจามเสียมแล้วก็รวมสมุนไพรไทยทั้งแผนไทยแล้วก็แผนจีนที่เป็นที่ยอมรับของเภสัชกรค่ะที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับธาตุภายในของเด็กทำให้น้องเนี่ยทานข้าวได้ง่ายขึ้นนะคะอารมณ์งอแงก็จะลดน้อยลงนะคะรวมถึงปัญหาหัวเหม็นคาวเหงื่อออกเยอะก็จะดียิ่งขึ้นค่ะที่สำคัญรสชาติเขาถูกปรับให้ทานง่ายค่ะไม่ฝาดไม่ขมค่ะน้องๆทานได้ง่ายทุกช่วงวัยค่ะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่อยากจะแก้ปัญหาของลูกนะคะลูกทานยากนะคะขอแนะนำนิวเจนแบบกล่องนะคะซึ่งบรรจุสามขวดนะคะลักษณะขวดจะเป็นแบบนี้นะคะหนึ่งกล่องจะมีให้สามขวดที่สำคัญนะคะเขาจะมีแก้วตวงมาให้ด้วยหนึ่งแก้วตวงตวงได้ประมาณ สามสิบมิลลิลิตร แต่ว่าทานแต่ละครั้งแค่ครึ่งแก้วตวงก็พอค่ะถ้าน้องทานยากแนะนำให้ผสมน้ำผลไม้นะคะหรือเป็นน้ำหวานนะคะจะช่วยทำให้ลูกเนี่ยทานนิวเจนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะคุณแม่ท่านไหนสนใจสามารถทักปรึกษาแอดมินขอคำปรึกษาและสั่งซื้อที่ช่องแชทได้เลยนะคะ